วันนี้ผมก็จะมาแนะนำ subwoofer นะครับรุ่นใหม่ล่าสุดของค่าย Focal นะครับจากประเทศฝรั่งเศส หลายคนก็รู้จัก Focal นะครับจากตัวลำโพงที่เรียกว่าเป็นลำโพงระดับตำนานของโลกนะครับที่ให้รายละเอียดเสียงที่ดี วันนี้ทางค่าย Focal เองออกแบบ subwoofer ที่ใช้ในรถยนต์นะครับสำหรับคนที่ต้องการคุณภาพเสียงที่ดี และมีพื้นที่จำกัดนะครับ อยากได้เสียงดีไม่มีพื้นที่ทาง Focal เองก็ออกแบบดีไซน์รุ่น Sub สิบ Slim นะครับ ตัวนี้เนี่ยต้องการปริมาตรอากาศภายในเพียง สิบ ลิตร หรือ ศูนย์จุดสามห้า คิวบิกฟุตเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นก็เหมือนกับว่าเราเนี่ยมีพื้นที่ตีตู้เนี่ยให้สามารถ sub เนี่ยสามารถยัดลงไปเข้าติดตั้งได้ ก็ได้คุณภาพเสียงที่ดีแล้วนะครับ ตัวนี้เบสมีน้ำหนักนะครับ แล้วก็ลงได้ลึกเหมือน sub รุ่นใหญ่ๆเลยนะครับ เป็น sub แบบ voice coil เดี่ยวนะครับ ก็แยกขั้วลำโพงบวกลบนะครับ ด้านซ้ายและด้านขวา ทนกำลังขับนะครับ ตัวนี้สูงถึง สี่ร้อยหกสิบ วัตต์ แล้วก็ไม่กินกำลังขับมาก ก็คือสามารถใช้แอมป์ขนาดไม่ต้องใหญ่มากนะครับ ก็สามารถขับ sub ตัวนี้ได้รายละเอียดเสียงที่ครบถ้วนนะครับ ก็สเปคคร่าวๆของ sub ตัวนี้ก็ประมาณนี้นะครับ โดยส่วนตัวจากการที่ได้ฟัง sub ตัวนี้นะครับ ติดตั้งบนรถนะครับ สิ่งแรกต้องเรียกว่าเป็นเสียงที่ตามหามานานนะครับ กับ sub ราคาที่ไม่เกินหมื่น แล้วได้รายละเอียดเสียงเนี่ยเทียบชั้นได้กับเท่ากับ sub รุ่นใหญ่ๆเลยนะครับ คือเบสมี Impact เก็บตัวเร็วและลงลึกไม่กินกำลังขับที่มาก เพราะฉะนั้นถ้าคุณกำลังมองหา subwoofer ดีๆสักตัวหนึ่งนะครับ เพื่อตอบสนองความถี่ต่ำที่สมบูรณ์แบบในรถเนี่ย ผมเลือกตัวนี้เป็นอันดับแรกๆนะครับ ที่จะแนะนำให้ลูกค้าใช้ วันนี้ก็จบรีวิวตัวนี้นะครับ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ ทางช่อง YouTube ของ QC Car Audio ด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ